ที่จะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยตัวของเราเอง เราเป็นแค่ ปุถุชนที่ยังต้องอาศัยแนวทางจากครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกๆเรื่องแหละ จีปูยังมีวาด จีกับปูยังต้องมีครูบาอาจารย์สอน ยังมีคนสอนเอา สีขี่ยังก็ยังมีคนสอน สีเงี้ยวก็ยังมีคนสอน สีย่างกับพ่อแม่ก็สอนสีขี่พ่อแม่ก็สอนโอ้ยเบ่งลูกเบ่งเบ่งลูกอ่ะเบ่งขี่พ่อก็ค่อยเบ่งลูก เออเอาค่อยๆเดินนะลูกนะเอาจะกินข้าวก็ค่อยเคี้ยวนะลูกเนี่ยเอาค่อยๆตากค่อยๆกินกินข้าวก็มีครูสอน จะพูดก็มีครูสอนพ่อแม่จึงเป็นครูเราไง เห็นไหมทุกอย่างมีไหมที่ที่จะไม่มีการเรียนรู้ จากครูบาอาจารย์ พ่อแม่ก็มามาถูกพ่อแม่ สอนมาก็สอนกันมา เออจะกินข้าวเนี่ยนะเอาข้าวเอากล้วยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะก็เอาเอาให้ลูกกิน เห็นไหมทุกอย่างมันมีครูสอนทั้งนั้นนะจะไปไหนจะทำอะไรมีอะไรที่ไม่มีครูสอนมีครูสอนมีครูบอกจะ การเรียนรู้ทุกอย่างมันก็บางแต่บางอย่างมันก็อาศัยอะไรอาศัยจุดเริ่ม แล้วก็เรามาพัฒนาต่อ ไอ้ตัวที่มัน